สวัสดีค่ะ วันนี้ยายพรสวีเดนมาอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาทำเมนู อบใส้กรอกกับซอสมะเขือเทศนะคะ อันนี้คือใส้กรอกของที่นี่นะคะ ของที่สวีเดนนะคะ เราก็จะใส่ซอสมะเขือเทศในกระป๋องลงไปก้นถาดก่อนนะคะ ง่ายๆค่ะ แต่ก็อร่อยอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็จะมาหั่นซอสเสร็จนะคะ หั่นไส้กรอกค่ะ ไส้กรอกใหญ่ๆไอ ชนิดนี้มันจะมีรสชาติเค็มหน่อยนะคะ เป็น เค็มอะค่ะ แต่ก็อร่อยอยู่ กินกับมันฝรั่งนี่จะเข้ากันเลย เพราะว่ามันเค็มนะคะ เราก็จะหั่นเป็นชิ้นหนาประมาณนี้ละค่ะ แล้วก็เราก็จะเอามาเรียงในถาดนะคะ เรียงในถาดให้ทั่วเลยค่ะ นี่ค่ะ เรียงไปเรื่อยๆ มันมีทำได้หลายเมนูนะคะ แต่วันนี้จะทำเมนูนี้อร่อยค่ะ อันนี้จะกินกับมักกะโรนีค่ะ ง่ายๆค่ะพี่น้องจ๋า เนี่ยเราก็เรียงไปเรื่อยๆจนทั่วนะคะ เรียบร้อยเราก็จะโรยด้วย มัสตาร์ดค่ะ ซอสมัสตาร์ดนะคะ ใครชอบแบบ เผ็ดก็ ใส่ตามที่ชอบนะคะ อันนี้คือมันจะมีแบบเผ็ดแบบหวานเนาะมัสตาร์ด แล้วก็ใส่โรยให้ทั่วเลยค่ะ พอเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาตามด้วยซอสมะเขือเทศนะคะ โรยซอสมะเขือเทศค่ะ ซอสมะเขือเทศมันก็จะออกหวานๆเนาะ นี่ค่ะโรยให้ทั่วเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ หั่นหอมใหญ่ค่ะ หอมใหญ่ หรือใครจะใส่หอมหอมแขกก็ได้นะคะ ใส่หอมใหญ่ หั่นสไลด์บางๆนะคะ สไลด์บางๆแล้วก็สับเล็กๆก็ได้แล้วแต่นะคะใครจะสับเป็น ลูกเต๋าเล็กๆก็ได้ค่ะ แล้วแต่ชอบค่ะสูตรใครก็สูตรมันนะคะ เนี่ยค่ะ พอเรียบร้อยแล้วเราก็จะไปเอาไปโรย โรยในถาดนะคะ อยากอะไรก็ใส่อันนั้นนะคะ ชอบอะไรก็ใส่อะไร ใส่ตามใจชอบค่ะ ชอบใครชอบมันเนาะ เนี่ยค่ะ หั่นให้มันเล็กนิดนึง เดี๋ยวเราก็จะเอาไปโรย เนี่ยจ้ะ ทำง่ายๆ อาหารเมนูง่ายๆ เด็กก็กินได้ผู้ใหญ่ก็กินดีค่ะ ชอบ เพราะมันไม่เผ็ดค่ะ นี่ค่ะเรียบร้อย โรยให้ทั่วเลยนะคะ จะใส่มัชรูมก็ได้นะคะ จะใส่เห็ดก็ได้ค่ะ แล้วแต่ชอบค่ะ แล้วก็จะใส่ มาสตาร์ด แล้วก็ซอสมะเขือเทศ หอมใหญ่ เกลือพริกไทย ไม่ไม่ใส่เกลือ โอ้ยายพรพูดผิด ผง ปาปริก้านะคะ พริกปาปริก้า ผงปาปริก้าก็โรยลงไป เพราะว่าเกลือที่เราไม่ใส่ เพราะว่าไส้กรอกมันเค็มอยู่แล้วค่ะ เนี่ยค่ะ โรยผงปาปริก้านะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ จะมา โรย ชีสค่ะ เนี่ยชีสเราก็หั่น เราก็ขูดแล้ว ใครมีเป็นแบบว่าที่เป็นถุงที่เขาขายเป็น ที่เรามาใส่พิซซ่าค่ะ อันนั้นจะง่าย ซื้อมาแล้วก็ใส่ แต่อันนี้ยายยายพรมีชีสเป็นก้อนก็เลยต้องขูด เนี่ยค่ะ ใส่ชีสหรือว่าเนยแข็งลงไปนะคะ เนี่ย โรยให้ทั่วเลยนะคะ พอโรยชีสทั่วแล้วเราก็จะมา อ่าเติมเกลือ โอ้ยเติมพริกไทยพูดผิดแล้ว <laughs> เพราะว่าเกลือพริกไทยมันจะอยู่รวมๆกันเนาะ เวลาพูดนี่มันจะติดปากเนี่ย เราก็ใส่พริกไทยลงไปนะคะ เนี่ยโรยพริกไทยนิดหน่อยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ ใส่มะกอกดำค่ะ ใครจะใส่มะกอกเขียวก็ได้นะคะ ตามแต่ ใครชอบอะไรก็ใส่ลงไปอะค่ะ เนี่ยค่ะ เรียบร้อย เราก็เตรียมอบเลยค่ะ เปิดไฟไว้แล้วนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ความร้อน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ เรา เราเปิดเตาอบไว้แล้ว พอมันร้อนแล้วเราก็เอาเข้าไปอบเลยค่ะ ประมาณ สามสิบ นาที สามสิบ นาทีค่ะ สามสิบ นาทีก็สุกแล้วค่ะ พอให้ชีสมันเหลือง ก็ใช้ได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค เพราะว่าใส้กรอกมันก็สุกอยู่แล้วเนาะ มัน เนี่ยค่ะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาตักใส่จานเสิร์ฟเลยนะคะ ทำง่ายๆค่ะ ทุกคนสามารถทำได้ค่ะ เพราะอาหารฝรั่งง่ายๆ เมนูง่ายๆ สไตล์เรานี่แหละค่ะ ทานกับมักกะโรนีนะคะ วันนี้ทานกับมักกะโรนี หรือใครจะทานกับมันฝรั่งต้มก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ อร่อยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ยายพรด้วยนะคะ จะพยายามทำคลิปใหม่ๆออกมาให้ชมกันค่ะ เนี่ยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ ไปแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ บายบายค่ะ